ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นริน
วันที่ 10 กรกฎาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 3 กับ 4 เจาะ 46 47 48 35 36 และ 37 ชุด 3 ตัว 034 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 2 กับ 3 เจาะ 23 24 25 33 34 และ 35 ชุด 3 ตัว 221 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 0 กับ 1 เจาะ 01 02 03 12 13 และ 14 ชุด 3 ตัว 540
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ